ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี หนึ่งร้อยสี่ หลวงปู่สวง อริยสงฆ์ผู้อยู่เหนือโลก ห้าร้อยพรรษา จำวัดทั่วจักรวาล เรื่องราวของหลวงปู่สวง พระอริยสงฆ์ผู้พิสดารที่อยู่เหนือกาลเวลา ได้มีผู้เคยถามหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโต อดีตเจ้าอาวาสวัดชลประทานราชดำริว่า หลวงปู่รู้จักกับหลวงปู่สวง แห่งท้องทุ่งศรีสะเกษหรือเปล่าครับ หลวงปู่ฤทธิ์ก็บอกว่ารู้จัก และก็รู้จักมานานแล้ว เมื่อคราวที่หลวงปู่ฤทธิ์ทำบุญวางศิลาฤกษ์ สร้างศาลาการประเรียนหลังใหญ่ ที่วัดชลประทานราชดำริ หลวงปู่สวงท่านก็มา เวลาที่หลวงปู่สวงมา ท่านก็มาของท่านเอง ไม่มีใครรู้ว่าหลวงปู่สวงมาเมื่อไหร่ มารู้อีกที ก็ตอนที่เห็นหลวงปู่สวงแล้ว เวลาหลวงปู่สวงจะไป ท่านก็ไปของท่าน เดินออกไปทางป่าด้านโน้น อยู่ทางด้านหน้าศาลาเป็นป่ากว้างมีน้ำท่วมขังเล็กน้อย หลวงปู่สวงเดินตรงไป แต่พอมองออกไปก็จะเห็นฝูงสัตว์เดินตามหลวงปู่สวงเป็นพรวน แล้วสักพักหลวงปู่สวงก็หายไป หลวงปู่ฤทธิ์ท่านยังพูดอีกว่า เรื่องของหลวงปู่สวงพูดไปแล้ว มันก็เหมือนกับนิยาย เป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่หลวงปู่สวงก็มีตัวตนจริง เมื่อหลายสิบปีก่อน ได้พบเห็นหลวงปู่สวงอย่างไร เดี๋ยวนี้ก็เห็นท่านเหมือนเดิม ตัวของหลวงพ่อเองนี่สิ แก่ลงไปทุกวันทุกปีนี่ก็อายุแปดสิบสองแล้ว แต่หลวงปู่สวง ท่านก็อยู่ของท่านอย่างนั้น ส่วนเรื่องของอายุของหลวงปู่สวงนั้น หลวงปู่ฤทธิ์ท่านก็บอกว่า ท่านไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ สถานที่จำวัดเมื่อตอนที่พบกับหลวงปู่สวงก็คือ กระท่อมเฝ้านากลางท้องทุ่ง ริมถนนหมู่บ้านละลมสะเดา ชายแดนด้านกัมพูชา เป็นกระท่อมยกพื้นสูง มุงหลังคาด้วยไม้กระดานเก่าๆ กันลมกันฝนไม่ค่อยได้ ในวันนั้นหลวงปู่สวงท่านนอนอยู่ในกระท่อม มีชายชราผมขาวนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆ คอยบีบนวดให้หลวงปู่สวง นอกกระท่อมมีชายหญิงชาวบ้านสี่ห้าคนนั่งคุยกันอยู่ เป็นชาวบ้านย่านนั้น ข้างฝากระท่อมมีว่าวตัวใหญ่เหน็บข้างฝาหนึ่งตัว มีเตาเล็กๆและหม้อหุงข้าวเก่าๆวางอยู่หนึ่งชุด แล้วก็มีถังใส่น้ำขุ่นๆเข้าใจว่าจะตักมาจากหนองน้ำกลางทุ่ง ที่อยู่ใกล้ๆหน้ากระท่อมหลวงปู่สวงจะมีแคร่ไม้ยาวสำหรับนั่ง พวกเราทุกคนเข้าไปกราบท่าน ท่านก็ลุกขึ้นมา แต่ท่านไม่พูดจาอะไร ในปากของท่านก็เคี้ยวใบพลูสดอยู่ตลอดเวลา จากนั้น ก็มีคนถามหลวงปู่สวงว่า หลวงปู่อายุเท่าไหร่แล้ว ท่านก็ตอบเป็นภาษาส่วย ซึ่งทุกคนที่ไปจากกรุงเทพ ก็ฟังไม่เข้าใจ แต่พรรคพวกที่ศรีสะเกษ แปลให้พวกเราฟังว่า เรื่องของอดีตลืมไปหมดแล้ว ชื่ออะไรก็จำไม่ได้ เขาเรียกว่าปู่สวงก็ปู่สวง ชื่อเสียงมันก็ไม่ใช่เป็นตัวของเรา จะเรียกยังไงก็ได้ ถ้ามาคิดกันอีกแง่หนึ่งมันก็เหมือนกับว่า ท่านได้สอนธรรมะชั้นสูงให้กับพวกเราให้รู้ว่าให้มีแต่ปัจจุบัน เพราะว่าสิ่งทั้งหลายมันผ่านไปแล้ว มันเป็นเรื่องของสมมุติทั้งนั้น ว่าวตัวใหญ่ที่เหน็บเอาไว้ที่ข้างฝากระท่อม ก็เป็นสิ่งที่สะดุดใจของทุกคนที่ไป จึงไต่ถามชาวบ้านที่มาเฝ้าดูแลหลวงปู่สวง ชาวบ้านบอกว่า หลวงปู่ท่านน่ะชอบเล่นว่าว ตอนหน้าแล้งชาวบ้านแม้กระทั่งเด็กและก็ผู้ใหญ่ จะไปเล่นว่าวกันที่กลางทุ่ง หลวงปู่สวงท่านจะนั่งดูยิ้มหัวเราะ ไปด้วยความชอบอกชอบใจ บางคนยังเล่าว่า บางครั้งหลวงปู่สวงท่านหายไป ว่าวตัวที่เหน็บอยู่ก็หายไปด้วย เมื่อเห็นว่าวเหน็บอยู่ที่กระท่อม นั่นก็คือ หลวงปู่ท่านจะต้องอยู่ที่กระท่อมอย่างแน่นอน ผมก็เลยถามว่า เวลาหลวงปู่สวงท่านออกไปไหน ทำไมคนที่เฝ้าอยู่ไม่รู้ พวกเขาก็บอกว่า มาดูแลหลวงปู่สวงเฉพาะตอนกลางวัน พอกลางคืนต่างคนก็กลับบ้าน ในกระท่อม ก็จะมีหลวงปู่สวงอยู่รูปเดียว เมื่อหลวงปู่สวงหายไปไหน จึงไม่มีใครรู้ ชาวบ้านบางคนถึงกับบอกว่า หลวงปู่สวงบินไปพร้อมกับว่าว ส่วนเรื่องที่หลวงปู่สวงชอบดูไก่ชนนั้นก็เป็นเรื่องจริง เพราะว่ามีบ่อยครั้งที่มีการชนไก่ ก็จะเห็นหลวงปู่สวงไปนั่งดูอยู่ด้วย และท่านก็จะหัวเราะชอบใจ ตบมือตบไม้เชียร์ไก่ก็ยังมี การที่มีผู้คนส่วนใหญ่ไปหาหลวงปู่สวง มักจะเป็นเรื่องของตัวเลข เพื่อเอาไปแทงหวย ยิ่งใกล้วันที่หวยจะออก ก็จะมีรถลาหลายสิบคันไปจอดเรียงรายอยู่ใกล้ๆกับกระท่อมที่หลวงปู่สวงจำวัด ถ้าใครได้ยินหรือว่าได้ฟังว่า หลวงปู่สวงทำอะไร จะตีออกมาเป็นตัวเลข พวกเขาจะคิดกันไปต่างๆนานา บางคนก็ถูก บางคนก็ไม่ถูก มีคนเล่าให้ฟังว่า คนที่ถูกหวยได้เงินจำนวนมากๆหลายราย นำเงินสดไปถวายท่าน ท่านก็หยิบขึ้นมาดู แล้วก็โยนเข้ารกเข้าพงไปทั้งปึก คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปหา แต่ก็หาไม่พบ ทั้งๆที่เงินจำนวนไม่ใช่น้อย และบางครั้ง ก็มีผู้นำเงินไปถวายหลวงปู่สวง เวลาที่เขากลับ หลวงปู่สวงท่านก็ขออาศัยรถเข้าไปด้วย เมื่อรถแล่นไปตามถนนที่มีผู้คนมากๆ หลวงปู่ท่านก็จะเอาเงินที่พวกเขาถวายออกมาโปรยไปตามถนนที่รถวิ่งให้กับผู้คนที่ยากจน นับเป็นที่ร่ำลือและฮือฮากันมาก ในสมัยที่มีสงครามช่วงชิงอำนาจของเขมรยังรุนแรงอยู่ ก็มีผู้คนอพยพมาตามแนวชายแดนเป็นจำนวนมาก มีคนเล่าว่าหลวงปู่สวง ท่านจะเปลี่ยนเป็นนุ่งขาวห่มขาว ออกไปรับผู้ที่อพยพเข้ามาทางชายแดน จุดใดที่หลวงปู่สวงออกไปรับผู้ที่อพยพก็มักจะปลอดภัย และรอดพ้นจากการติดตามของทหารเขมร บางวันหลวงปู่สวง ก็จะเอาผ้าสีขาวปักเป็นธง ไว้ในที่สูงให้เห็นกันอย่างชัดเจน ชาวเขมรที่อพยพ ก็จะไปอยู่กันตรงที่หลวงปู่ปักธงสีขาวเอาไว้ ผู้คนที่อพยพมาอยู่ตรงที่หลวงปู่สวงปักผ้าขาวเอาไว้ก็จะปลอดภัย ภายหลังจากที่สงครามการช่วงชิงอำนาจของเขมรสิ้นสุดลง หลวงปู่สวงก็พักอยู่ที่กระท่อมปลายนา แถบชายแดนเขมร แถวอำเภอขุขันธ์ ในเวลากลางวันก็จะมีชาวบ้านแถวนั้นมาคอยดูแลปรนนิบัติรับใช้หลวงปู่ ส่วนเวลากลางคืนหลวงปู่สวงก็จะอยู่ของท่านรูปเดียว บางครั้งหลวงปู่ก็จะหายไปนานๆถึงจะกลับมา เมื่อมีผู้คนเดินทางไปหาหลวงปู่สวง เขาก็จะถามร้านค้า ที่อยู่ตรงปากทางเข้าบ้านละลมสะเดา ว่าหลวงปู่สวงอยู่หรือไม่อยู่ ถ้าหลวงปู่สวงอยู่เขาก็จะบอกว่า หลวงปู่กลับมาแล้วเมื่อคืนนี้ แล้วทุกคนก็จะเข้าไปหาหลวงปู่ที่กระท่อมปลายนา เคยมีคนนิมนต์หลวงปู่ไปเจิมร้าน วันเปิดร้านทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็มี อย่างปั๊มปตท.ปากทางเข้าอำเภอขุขันธ์ ใครแวะไปก็จะเห็นรูปหลวงปู่สวงติดไว้ในร้าน ทั้งยังมีข้อความใต้ภาพว่า หลวงปู่สวงอายุห้าร้อยปี จำวัดทั่วจักรวาล ทางเจ้าของปั๊มได้นิมนต์หลวงปู่สวงมาเปิดปั๊มให้ และปั๊มน้ำมันนี้กิจการก็เจริญรุ่งเรืองมาโดยตลอด จนเป็นปั๊มใหญ่ ดังที่ได้เห็นอยู่ในทุกวันนี้ เรื่องราวของการเปิดป้ายร้านค้า ชาวบ้านผู้หนึ่งที่เฝ้าดูแลหลวงปู่สวงเล่าให้ฟังว่า มีร้านค้าเปิดใหม่แถวนั้น ได้นิมนต์หลวงปู่สวงเปิดร้าน พอท่านสวดมนต์ และฉันอาหารเสร็จ หลวงปู่ก็เดินออกมาที่หน้าร้านด้านนอก ถลกจีวร ยืนฉี่ที่หน้าร้าน เจ้าของร้านรู้ทัน จึงได้เข้าไปเอามือรองฉี่ของหลวงปู่ แล้วก็สะบัดไปทั่วหน้าร้าน เจ้าของร้านที่เอามือมารองฉี่เล่าให้ฟังภายหลังว่า ฉี่ของหลวงปู่สวงแทนที่จะร้อนหรือว่าอุ่นๆที่มือ ฉี่ของท่านกลับเย็นเหมือนน้ำแข็ง และเมื่อหวยออกงวดนั้น หมายเลขร้านค้าดังกล่าว ตรงกับเลขของหวยที่ออกพอดี หลายคนที่อยู่ในที่นั้น ก็เลยถือโอกาสรวยไปตามๆกัน บางรายได้นิมนต์หลวงปู่สวงสวดมนต์เย็นขึ้นบ้านใหม่ ร่วมกับพระสงฆ์ที่มาจากที่อื่น เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้วหลวงปู่สวงท่านจะลุกมาที่กลางบ้าน นั่งถ่ายหนักอย่างหน้าตาเฉย ส่วนใหญ่เจ้าของบ้านก็จะรู้ทัน รีบเอามือละเลงอึของท่านจนทั่วบ้าน เพราะเขารู้กันว่า อึของหลวงปู่สวงไม่เหม็นมีแต่กลิ่นหอมคล้ายๆน้ำผึ้ง พฤติกรรมแปลกๆของหลวงปู่สวง บางคนที่ไม่รู้ก็หาว่าหลวงปู่สวงบ้าๆบอๆ บางคนก็บอกว่าหลวงปู่สวงอยู่เหนือโลก บางคนเล่าให้ฟังอีกว่า ถ้าหลวงปู่สวงท่านจะไปไหนในเวลากลางวัน หลวงปู่ก็จะขอโดยสารรถไปดื้อๆและก็ไม่มีรถคันไหนปฏิเสธหลวงปู่สวงด้วย ถ้ารถคันใดปฏิเสธหลวงปู่ไม่ยอมให้หลวงปู่ไปด้วย รถคันนั้นเครื่องยนต์ก็จะดับบ้างติดบ้าง หรือไม่ก็ยางแตกขับไปไหนไม่ได้ ดังนั้นเวลาที่หลวงปู่สวงต้องการที่จะโดยสารรถคันไหนไป จึงไม่มีใครกล้าที่จะปฏิเสธ บางรายก็บอกว่า เมื่อหลวงปู่นั่งรถไปแล้ว ก็จะให้คนขับขับไปเรื่อยๆ ถ้าหลวงปู่อยากให้หยุดส่งท่านตรงไหน หลวงปู่ก็จะลงตรงนั้น แล้วหลวงปู่ก็จะเดินหายไปเฉยๆ ไม่มีใครรู้ว่าหลวงปู่ไปทำอะไรที่ไหน บางคนก็บอกว่า หลวงปู่กลับไปจำวัดที่กระท่อมปลายนา กลางทุ่งละลมสะเดา แต่บางครั้งหลวงปู่ก็หายไปนานๆหลายๆวัน แต่ก็ไม่มีใครทราบว่าหลวงปู่ไปไหน จึงมีบางคนที่ถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ไปไหนมา แต่หลวงปู่ก็ไม่ตอบ จึงไม่มีใครรู้เลยว่าหลวงปู่หายไปไหน ชาวโลก กำลังจดจำรอยยิ้มของหลวงปู่สวง ผู้ได้รับการขนานนามว่าเทวดาเดินดิน เพราะเหตุใดหลวงปู่สวงเป็นที่ศรัทธาของคนจำนวนมาก และคนเหล่านั้น กำลังมุ่งเข้ามาศึกษาเรื่องราวประวัติของท่าน จนบัดนี้ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไม่จบสิ้น แม้ว่าหลวงปู่สวงจะได้ละสังขารไปแล้ว เมื่อวันที่ แปด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ตาม รวมระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว คิดว่า คงไม่ใช่เพียงแค่รอยยิ้มหลวงปู่สวงที่ปรากฏอยู่ในภาพ ที่ทำให้คนทั้งหลายจดจำท่านได้ แต่คงเป็นเพราะปฏิปทาจริยวัตรของหลวงปู่ ที่ทำให้คนจดจำหลวงปู่ และหลวงปู่สวง ยังเป็นผู้ที่มีความเมตตาต่อเหล่าสรรพสัตว์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทวดา หรือสัตว์เดรัจฉาน หลวงปู่เคยช่วยเหลือเหล่าสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์ยากลำบาก ทั้งทางกายทางใจมามากต่อมาก และที่สำคัญ หลวงปู่เป็นที่พึ่งให้กับคนป่วย และคนเหล่านั้นก็หายป่วย ประหนึ่งว่าได้ชีวิตใหม่ ได้รอยยิ้มแห่งสันติสุข รอยยิ้มแห่งผาสุกขึ้นมาใหม่ นี่แหละ หลวงปู่สวง มหามุนีเทพดาบส จำวัดทั่วจักรวาล ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก หากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ